มาติดตามเสียงชาวบ้านกันบ้างค่ะ เป็นความทุกข์ใจของชาวบ้าน จังหวัดนนทบุรีเนื่องจากป้ายรถเมล์ถูกย้ายออก แล้วไม่มีการนำมาติดตั้งใหม่ ติดตามได้ในรายงานชิ้นนี้ค่ะ
ชาวบ้านหมู่บ้านเจ้าพระยารัตนาธิเบศรตำบลบางเลนอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีตรงข้ามวัดสวนแก้วบ่นมาดังครับว่าศาลาที่รอรถโดยสารถูกรื้อทิ้งทำให้ต้องยืนตากแดดตากฝนรอรถโดยสารนานนับชั่วโมงหนำซ้ำคนขับรถโดยสารยังไม่ยอมหยุดรับทำให้ต้องวิ่งตามรถกันอย่างทุลักทุเล
รถเมล์ให้ป้ารอเลยอ่ะ นึกจะจอดก็จอดบางทีถ้าไม่มีคนตรงนี้ไปตรงโน้นก็ไปจอดตรงโน้น
ชาวบ้านบอกว่าบริเวณนี้เคยมีศาลาที่พักรอรถโดยสารแต่ถูกเทศบาลตำบลบางเลนรื้อออกไประหว่างที่มีการขยายถนนแต่เมื่องานเสร็จกลับไม่สร้างคืนให้เหมือนเดิมที่ผ่านมาเคยร้องเรียนมาแล้วหลายครั้งแต่ก็ยังไม่มีการดำเนินการนางฉลวยโชติสังแม่ค้าขายโจ๊กในย่านดังกล่าวเห็นแล้วสุดทนช่วยนำเต็นท์มาตั้งไว้ให้ชาวบ้านใช้หลบแดดหลบฝนระหว่างรอรถโดยสารชั่วคราวก่อน
ซื้อเต็นท์ขึ้นมาฝนตกฟ้าร้องแดดออกก็ได้มาพักกันไงค่ะ
ช่วยให้มีป้ายมีร่มดีๆหน่อยอ่ะ พอไปไหนทีก็ต้องมายืนรอเงี้ยแล้วแต่ว่าเขาจะจอดให้ ก็ไม่จอดก็ต้องรอคันหลัง
ชาวบ้านไม่รู้จะหันไปพึ่งใครจึงขอร้องเรียนผ่านสื่อฝากให้ท่านนายกเทศบาลตำบลบางเลนช่วยดำเนินการแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้านอย่างเร่งด่วน